มาดูประเด็นเรื่องของแม่ตั๊กป๋าเบียร์กันหน่อยนะคะ หลังจากที่เห็นภาพกันไปก่อนหน้านี้ในเรื่องของการควบคุมตัว ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะทางตำรวจมีการคุมตัวทั้งคู่นะคะ เพื่อที่จะไปขออำนาจศาลอาญาฝากขัง พอออกมาเจอนักข่าวนะคะ แม่ตั๊กเนี่ยไม่ได้พูดอะไร
ค่ะ
ใส่หน้ากากอนามัยออกมา แล้วก็บอกว่าไม่ค่อยสบายนะคะอย่ามุงเดี๋ยวจะเป็นลมอ่านนักข่าวก็ไม่เป็นไรทั้งนั้นไปขึ้นรถ แต่ป๋าเบียร์นี่สิคะมีการพูดกับผู้สื่อข่าวด้วยพูดอะไรบ้างไปฟังค่ะ
ค่ะ
มีความรู้สึกกันทุกคนนะครับเราขอให้เข้าใจในจุดนี้ก็พยายามทำเต็มที่สุดๆนะครับ
ยังยืนยันความบริสุทธิ์ไหมพี่
ขอให้การใน กับเจ้าหน้าที่นะครับแต่อย่างอื่นเลยจุดประสงค์ไม่มีที่จะทำให้ใครรู้สึกไม่พอใจนะฮะ
มีความกังวลอะไรไหมครับ
เยียวยาใช่ครับ ได้มากที่สุดครับไม่ทิ้งไปไหนครับกล้าสาบานตรงนี้เลยว่าไม่ทิ้งใครไปไหนอยากให้เห็นความตั้งใจครับ
เรากังวลไหมคะว่าเราจะไม่ได้รับการประกัน
อยากให้ผู้เสียหายหรือใครก็ได้แล้วแต่ที่ยังได้รับความไม่พึงพอใจเชิญเลยครับเราไม่หนีไม่หายไปไหนนะฮะ
เป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งจากเสียงของปากของเขาคนนี้เลยนะคะป๋าเบียร์คนนี้เลยค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ถูกตำรวจปคบ.คุมตัว พร้อมกับแม่ตั๊กภรรยาไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังโดนแจ้งไป4ข้อหา มีร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
มีความรู้สึกกันทุกคนนะครับ
บิดเบือนนำเข้าสู่ข้อมูลอันเป็นเท็จ
เราขอให้เข้าใจในจุดนี้ก็พยายามทำเต็มที่สุดๆนะครับ
ร่วมกันโฆษณาโดยใช้ข้อความที่เป็นการไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคและร่วมกันเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสินค้า
ขอให้การใน กับเจ้าหน้าที่นะครับแต่อย่างอื่นเลย ไม่มีที่จะ
โฆษณาที่มีข้อความอันเป็นเท็จนะคะ ซึ่งทั้งคู่ค่ะ สีหน้าเนี่ยค่อนข้างจะเคร่งเครียดเลย อย่างที่ดิฉันบอกไปแม่ตั๊กออกมานี่คือไม่พูดอะไรเลยนะคะ บอกขอทางหน่อยเดี๋ยวจะเดินไปขึ้นรถนะคะ ส่วนป๋าเบียร์ก็ยืนยันความบริสุทธิ์บอกว่าไม่ได้มีเจตนาทำให้ใครเสียหายขุ่นเคืองใจ สาบานว่าจะไม่ทิ้งใครไปไหน อยากให้เห็นความตั้งใจ อยากจะขอโอกาสพิสูจน์ความจริง ทีนี้ขณะที่นั่งไปในรถเพื่อที่จะเดินทางไปที่ศาลค่ะ ภาพที่เห็นก็คือว่าทางสามีเนี่ยนะคะ ก็จับมือภรรยาปลอบโยนกันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเอาจริงๆนะ
ค่ะ
ถ้าจะพูดกันในมุมของเรื่องความผิดทางคดีก็ว่ากันไป แต่ในมุมนึงเรื่องของการที่เขาดูแลกัน เป็นคู่สามี อันนี้ก็มีหลายคนบอกอันนี้ก็ชื่นชมเขาในมุมนี้นะ
มาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วเรื่องสามีแห่งชาติเนี่ยนะคะ
นะคะ อันนี้ก็ต้องให้เขาจริงๆ แต่เรื่องความผิดก็ต้องว่ากันไป คือเมื่อวานนี้ท่าทางอิดโรยกันทั้งคู่ค่ะ โดยเฉพาะแม่ตั๊กเพราะว่า ถูกสอบปากคำไปนานกว่า 8 ชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับว่ามีอาการของโรคประจำตัวอย่างแม่ตั๊กเขาเป็นหอบหืดเนี่ยเขาก็มีการขอยารักษาตัวมากินในระหว่างที่ถูกคุมตัวอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แต่ทีนี้เนี่ยมาดูทางฝั่งผู้เสียหายกันบ้างไหมล่ะ เพราะว่าผู้เสียหายเขาก็กังวลนะคะว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยถ้าได้ประกันตัวจะพากันหลบหนีจึงยื่นขอคัดค้านการประกันตัวเมื่อศาลนำคำร้องสองฝ่ายมาพิเคราะห์ก็เห็นว่า ผู้เสียหายเนี่ยมีหลายรายเป็นความผิดหลายกรรมคดียังต้องสอบสวนพยานอีกหลายปากเกรงผู้ต้องหาจะหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานกระทบต่อการแสวงหาข้อเท็จจริงจึงยกคำร้องไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะก็คือเข้าใจง่ายๆก็คือถูกคุมตัวไปนั่นแหละโดยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์พาตัวแม่ตั๊กไปควบคุมที่ทัณฑสถานหญิงกลางป๋าเบียร์ไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ทีนี้เนี่ยประเด็นที่โซเชียลจับตาเลยแล้วก็ตั้งคำถามเอามาดูทรัพย์สินกันหน่อยสิกระเป๋าแบรนด์เนมเอ่ยอะไรเอ่ยรถยนต์หรูอีกล่ะเงินในตู้เซฟด้วยหายไปไหนก็โดยเฉพาะตู้เซฟเนี่ย ตู้น้อยๆใบเนี้ย เจอเงินสดแค่100,000 เดียว
นะ
อ้าว จริงอยู่เงินแสนเนี่ยไม่ใช่น้อยๆแต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่เขา present ในโซเชียลมาตลอดอะว่าเขาเนี่ย10
ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ล้าน100 ล้านพันล้านอะแล้วไงอะมันเหลือแค่ทำไมศูนย์มันหายไปตั้งหลายตัว
ค่ะ
ทำไมมันเหลือแค่100,000 เดียวเอาแล้วไหนล่ะนาฬิกาหรูอะมีเก็บไว้บ้างไหมอะในตู้เซฟนี้เปิดมาไม่เจอสักเรือนเดียวนะคะซึ่งทางด้านของผู้บังคับการปคบ.พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาคท่านก็ชี้แจงว่าการที่เราจะอายัดวัตถุพยานต่างๆเนี่ย มันก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อน ว่าสิ่งของชิ้นนั้นยังมีเหตุต้องสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้ถึงจะสามารถอายัดมาตรวจสอบได้ท่านก็บอกแบบนั้น
ค่ะ
นะคะ
ในส่วนของนักแสดงศิลปินอินฟลูเอนเซอร์คนมีชื่อเสียงตอนนี้ก็อยู่ไม่ค่อยติดแล้วเหมือนกันนะอยู่ไม่ค่อยติดแล้วเหมือนกันโดยเฉพาะคนที่เคยร่วมไลฟ์สดกับแม่ตั๊กอะค่ะเริ่มออกมาแสดงความบริสุทธิ์อย่างท่านนี้
ค่ะ
คุณใบเตยแล้วก็น้องชายนะคะใบเตยสุธีวันทวีสินค่ะเมื่อวานนี้ก็นำหลักฐานที่ได้รับการว่าจ้างไลฟ์2 ครั้งไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจสน.บางชันยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจของแม่ตั๊ก เจ้าตัวระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับชื่อเสียงแล้วก็จิตใจเพราะว่าถูกโยงกับคดีที่ผ่านมา
ก็เลยใบเตยก็อยากแก้ไข หลาย ๆ อย่างข้อผิดพลาดที่ผ่าน ๆ มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองทั้งหมดค่ะอันนี้ก็เลย
หลังจากนี้เนี่ย ไลฟ์สดเนี่ยคงพักไว้ก่อนแล้วล่ะนะคะจะรับแค่งานร้องเพลงงานคอนเสิร์ตไม่รับจ้างไลฟ์ร่วมกับเจ้าของแบรนด์ใดๆแล้วนะคะ
พอรับทราบเรื่องเนี่ย สิ่งที่รู้สึกว่า ปรึกษากับทนายแล้วก็ควรทำอย่างอันดับแรกเลยก็คือเราก็ควรมาลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นใบเตยเนี่ยค่อนข้างซีเรียสเพราะเราก็กลัวว่าเอ๊ะจะมีการเกี่ยวโยงหรืออะไรหลาย
ไปฟังเสียงคุณใบเตยค่ะ
ๆ อย่างไปมาถึงกระทบหลัก ๆ คือ ชื่อเสียงค่ะชื่อเสียงแล้วก็หลาย ๆ อย่างคือเราก็ กับเคสที่ผ่านๆมาเราก็มีในเรื่องส่วนนี้มาอยู่แล้วเราคือ ผู้ใช้แรงงานนะคะพูดง่ายๆเลยผู้ได้รับการว่าจ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรีบมาเคลียร์แล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจให้กับทุกๆฝ่าย
นอกเหนือจากเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์นักแสดงศิลปินแล้วนะคะในมุมของทนายเองค่ะก็มีการออกมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้ด้วยนะคะอย่างทนายเดชากิติวิทยานันท์ไลฟ์ Facebook เลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นบทเรียนราคาแพงนะของแม่ค้าออนไลน์อวดรวยสีเทา ทนายเดชาใช้คำนี้นะแล้วก็ฝากเตือนไปยังแม่ค้าออนไลน์คนอื่นๆบอกเนี่ยดูเหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างรวมไปถึงศิลปินดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่จะไปร่วมไลฟ์ขายของเนี่ยยังไงก็ตามก็ต้องดูด้วยนะว่าคุณจะไปร่วมอะไรกับใครดูข้อมูลกันให้ดีๆแต่สำหรับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้กับดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่ไปไลฟ์ขายของกับแม่ตั๊ก จะถูกดำเนินคดีตามพฤติการค่ะ
เศรษฐีพันล้านครับ นะครับเศรษฐีพันล้านแม่ตั๊กป๋าเบียร์ปกติก็นอนในคฤหาสน์ตอนนี้ก็นอนในคุกครับ นะจุดจบแม่ค้าออนไลน์ที่เลือกเดิน นะเดินในเส้นทางที่มันอาจจะสีเทาๆหน่อยนะคนดังที่ไปร่วมในการไลฟ์สดกับแม่ตั๊กนะครับมาสอบสวนคนไหนถ้ามีพยานหลักฐานไปร่วมรู้เห็น เป็นใจกับแม่ตั๊กในการหลอกลวงประชาชนก็จะแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน คนไหนสนับสนุนก็รับโทษ2 ใน 3คนไหนถ้าขาดเจตนาซื่อใสใสซื่อบริสุทธิ์อันนี้ก็ไม่มีความผิด
อย่างที่ทนายว่านะคะคือปกติเนี่ยคือนอนบ้านหลังใหญ่นอนคฤหาสน์คราวนี้หลายคนก็
ค่ะ
นอนคุกคืนแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะนอนห้องขังคืนแรกเป็นไงบ้างผู้สื่อข่าวก็สังเกตอาการเหมือนกันนะคะอย่างป๋าเบียร์เนี่ยเห็นบอกว่านอนหลับพักผ่อนได้นะมีอาการอิดโรยแต่เครียดในขณะที่แม่ตั๊กนี่เห็นบอกว่าเครียดนอนไม่หลับเลยต้องขอให้ญาติค่ะญาติคนสนิทนำยา
อืม ค่ะ
หลาย ๆอย่างข้อผิดพลาดที่ผ่านๆมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
นอนหลับมาให้ เห็นบอกว่ามาพร้อมกับน้ำแร่นะคะแล้วก็
ค่ะ
ทั้งหมดค่ะวันนี้ก็เลย
เป็นหมอนผ้าห่มมีโลโก้
พอรับทราบเรื่องเนี่ย
รถหรูที่
สิ่ง
ค่ะ
เธอเคยใช้นะคะแล้ว
ที่รู้สึกว่า
ไม่เป็นไรเมื่อ
ก็มียานอนหลับ
วานข่าวตอนเย็นบอกไปแล้วค่ะเป็นหมอนเล็กซัสแล้วก็เป็นกระเป๋าหลุยส์วิกตอง
ค่ะ
เป็นแบรนด์เนมนะคะก็เรียกว่าเธอก็หลับไปด้วยฤทธิ์ยาเมื่อวานนี้นะคะส่วนใครที่ยังคิดว่าเฮ้ยฉันยังคืนของไม่ทันเลยอ่ะจะเอาไปคืนน่ะแล้วไปต่อคิวทีไรอ่ะก็ไปต่อคิวไม่ทันกับเขาสักทีแล้วยังไงเนี่ยวันนี้นะคะเพจ
ค่ะ ค่ะ
K2N เพชรทองนี่นะคะหน้าเพจเป็นรูปป๋าเบียร์เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ยังประกาศบอกว่าวันนี้พุธที่2ตุลาคมยังเปิดรับ200คิวแต่ขอรับคืนแค่ลูกค้าคืนปี่เซียะเท่านั้น
เนี่ยไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยที่บอกว่าขอรับแค่ลูกค้าคืนปี่เซียะเท่านั้นตอนนี้ก็มีหลายคนเริ่มโวยแล้วเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างเมื่อวานเนี่ยมีบางท่านนำเอาแหวนทองแต่ว่าเป็นหัวเพชรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปแล้วทางร้านไม่รับเขาก็เลยรู้สึกว่าทำไมต้องแบ่งแยกล่ะตอนที่ขายเนี่ยฉันก็เต็มใจซื้อทุกอย่างเลยแต่พอมาเป็นแบบนี้ทำไมต้องเป็นปี่เซียะเท่านั้นซึ่งทางร้านก็ไม่ได้ออกมายืนยันนะคะว่า
ค่ะ
ตอนนี้อาจจะรับเป็นปี่เซียะไปก่อนเดี๋ยวรอหมดล็อตนี้ก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยรับอย่างอื่นทีนี้พอมันไม่มีความชัดเจนมันก็เลยทำให้คนที่เคยเป็นลูกค้านะเขาเริ่มไม่พอใจ
หรือยังไง
ไม่พอใจใช่ไหมคะแต่ว่าป๋าเบียร์อย่างที่บอกแหละที่มีการให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะบอกว่ายังไงสาบาน
ค่ะ
ตรงนี้เลยว่าจะไม่ทิ้งผู้เสียหายเดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปนะคะ
นะคะเอาสาบานอีกแล้วนะคะ <laughs> ไม่จริงๆที่ต้องพูดคำนี้เพราะว่าหลายๆหลายๆครั้งที่เขามีการไลฟ์เขามีการพูดเรื่องของสาบานอะไรอย่างนี้ไงคนก็จับตาคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปเรื่องของเวรกงเวรกรรมอะไรอย่างนี้กันด้วยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าทุกอย่างใดๆก็ตามเมื่อเข้าสู่กระบวนการแล้วเนี่ยก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐานถูกไหม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ